สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบสดสุข,ขู่สุข,ขน้นเนาะมื้อนี้เท่าบางเบ,บีกยกพี่น้องเอลยก็ถือโอกาสมาซอยรอนมาล่าด้วยว่าไอ้ร้อนเนาะตัเขารุบ่จกักงัวพาบ่จกักพนบ่นจกักลุบต้องหอนวันนี้มีเบาเบาอ่างแล้วกะ็น้องสาอู้น้องสายงและะ้วก็ ใช่อดีเนาะมาซอยหาพุ่นพี่น้องมาตาซอยอันนี้เบาอ่างเลยวู้นแม่นอยู้บ้า,บาพีตอมานับนาอพี่น้องคนนี้เจียปลาหูเออตัดงาด่ามอยู่วะ ดอมูเดียนูโอ้ี่วตัดเ่าเป็นองตัดเป็นซยเนาะบาอ่างเบาลนตีเดี๋ยวนาได้ไดี่เอานอเอานานนอเอเออนนอะไรเมียตัดเขายังบเปล ของจากเลยจะจ่างค้นมาไหนเนาะจ่างเระว่าณามขี้ข้นผู้ลพี่น้องเลยรวมทั้งเบามูเบาเอมาก่าข้นอ๊ะเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดที่สองที่สามปลายค้นพี่น้องเลยคือสิบากไปได้เติมได้หมดเลยครับพอพกเข้ากันมากกับช่วยเติมเนาะประว่าแปดโม0งเกาโมงพี่น้องพกเข้ามาก้าบีบกพี่น้องเลย กะมาดหามือกแ็แล้วรอกไงร้นอ,นน,ยอ,ยอ,อนนี่จะเข่าลบพี่นอ้องถ้ายืนแนี่ยเนี่ยก็ตัดง่ายหรอกอันนี้นี่จะเข่าลบเนาะต้องไปใส่มือเกี้เอาเอาไปตัดเข่าล้มเทปเอลขนาดโอ้ปานอะไรแบบนี้ยะัดเข่ายุ่งเปลี่ยน ยาวนานยังได้ตีเอาเลยนานยังไงยังไงเออนานยังไเอ้าค่อยๆกันพี่น้องเว้เพื่อนๆกันโอ้ยทุกคนเข่าเนาะสองสามล้านพี่น้องเลยเลยมาซอยเพิ่นก่อนเนาะเพราะไหนบางๆไปได้หนึ่งนะยาดมันหลบไล่ตัวนี้ามันหลบลูกนี่แต่เสด็เกี่ยวเอาเบิ้ง ตู้ก,กองเขาเด้าน้ำอยกระสอบไปอยู่นะพี่น่องเลยเปลี่ยนกันเนาะปเมใหม่กับเปลี่ยนกันพี่น่องพรมันแบบเอานะเอาหัวนะเอาบมไม่รู้ ผมหอนอะไรยี้อเดี <sm <sm ๋วถ่าบอลลอนด้วยว่าบอลองเม่แด้ก็ไม่ิเลียนเนาะเลียนกันพี่น้องมาจากเดววยว้สบายดีพี่น้องเนาะนพวกกับเบาว o งทกเก่านองเขา่าวเนาะมาตัดเข่าซอยบอลอนเนาะาปอีบายดีเนาะ ปกติเขาาขึ้นได้คองมุนะพอเดินเขาผาขึ้นเดียวเอาเให้นเพ่นวะเอาีวให้เนตายตีเดียวย่อบ่ไปเฮ็นทีเชียนี่ย่อมย่อมอโ้อเดดลยพี่น้องเลยเพื่อชิเดียวเบาอีเขาคัดเกี่ยวสูด้วยเนาะอ้โ้ Trâ chị đều tất đã hai em ngọt. Nyang. A đều cả tất cả tất cả tất tắt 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 cả tất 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 cả

เาเอตาก่อนะวันีว่อะไรเนี่ยแล้วเป็นไม่ได้เป็นเาินักมุงเลยไมเป็ไม่ได้1ิิบมุเนาะอขึนขึ้นกำลังพักเีาะากกดดาด So, anh rồi anh, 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 cái anh, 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 ผักเที่ยงเนาะรวบขอบเยอะว้าวจอกเลยอยู่โอ้หลายคนมากใครๆก็เลินใช่มรบหลายคนมาตัดเข่าเว้ยไปโอ๋อนี่นะว่แล้วมันตัดเข่ามาซอยดี่บางอย่าเดียวหลังจากกินจากตัดเข่าพี่น้องเลยสองแถวมากินเข่าวันนี้ mấy bố chắc đó <laughs> Một sạch vẹn nơi đây. Những mọi yêu kỳ mặt nha yang mọi kỳ mặt nha yang mặt nha mạng mặt có yang mặt nha yang mặt nha ừ mặt nha yang đợi. nha yang mặt nha yang mặt nha yang เดินทางอม่นใครไม่รู้มันเป็ใครก็ไม่รู้มันนขึ้ไม่รู้ปนแบกโลดไปทั้งวันนอนแบกโลไปซโลกใด่ะเเตัดเขาแน่่นน่เน่ัแน่มมว่าแบกล่างดีอะแม่งสองสางยังไ

ฝนตกหักก่อนโอ้ตีทั้งเขามาดทั้งเขาเกี่ยวอยู่ตเต็มอยู่ฝนตกหักเขาพอนต้มันไหล้าลา,ลายสินเออกูสิคนบุทันน่ะแหละบุตรีคนมาละมันเอคนมาแต่ฝน,นตกเลยมาตกยางเลอนี่กระดังตัดมวน Màu lụm nè, ôi, xong mượn cái đèo đó Như thịt khá lụm À, tô tô mặt đèo Xong thì tịn con kháu mặt Cái đấy, này. Tiền cái đó <laughs> <laughs> oh, nạm không คนตกแดดออกพี่น้องเออตรอที่ไอรอนทางไนอ,อนอนตะคนก็พี่ต่อเสียก่อนะตัดกระดังงมอ่อนไปเดี๋ยวถ่าฝนเศร้าจนเอยนะพี่น้องต่สิมลุยอีกวันหนึ่งเนาะเสร่มสามันคำนะหากเมืองส่งก็สิตกบอแห้งออกพี่น้องเพราะว่ามันตกแบบฟอยๆอ,ยอยนะเนาะ เขมามัดไปอได้หาหนึ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ่งสสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก่าซิปก้หาพี่น้องเอ้ยมาดัดเดียบร้อยแล้วก็ตัดอีกคือซิปก้หาเนาะบม่ยังไม่ตัดหมดสาวเลย่หลเติบอยู่อ่าว่าโตครับเออแต่อีตัวไอ,อ้ดอนเผ่ากพวกเผ่าเนห่วยละพี่น้องเอ้ไปเดี๋ยวเขาคมก่อน อ้าพี่น้องหลังจากฝนตกเสาเดียบร้อยเนาะตกพอกระเทือนพี่น้องเลยม้ามเข่ามันเปียกิสื่อหนึ่งจะที่ทำนั่นแหละเดี๋ยวว่าจะตัดท่านั้นอันนี้เสรชจเนาะทำจังเมื่อว่าเมื่อหน้ากับบุญเดียอะไรพี่น้องไปจะเดี่ยวข่าวเดือดหนักจะได้มาคอยคอยดอนเนาะทีิ่วนที่อยเฮาที่เฮาซคอยเพิ่นแ็นพี่น้องอาศัยกันเนาะ อันนี้ขอตัวตัดเสาพี่น้องไปพี่น้องเอาสีเหลืองางกลับเนาะจะทำจนหมวดพี่น้องเอ้ย,อยสอยไออนเบาเลาชิลยแต่พนตกลัดก่อนไหมโอ้ยหลายว่านี้อ <c oughs> ีกสวัสดี <c oughs> <c oughs> ว่าว<บ>่า<อ>น <capacity S 1> เกือบปีนอยู่ไ <lleva> ต้ขวาเะโอ้เอาขึ้นมองพ่อยนะขีเสลกเนี่ยด้ว่าว่านเดียว 干不了。 你呢？你呢？